และแล้วเพชรนินก็ไม่รอช้าครับ
ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว
นี่ครับ มาครับ
ไม่รู้ว่าเพชรนินจะเป็นยังไงบ้าง
ที่ตอนเด็กๆยังมีชื่อนัตยา
มณีนุช มณีนุชจ๋า พี่กลับมาแล้ว
ใช่ไหม เพชรนิน เป็นยังไงบ้าง ไม่เคยส่งข่าวมาให้ฉันเลย
เขาลองที่ขั้นเพลง
จากไปหลายปีนะ
เป็นยังไงบ้างพี่
เมียพี่ยังสวยเหมือนเดิม แต่ลูกเรา
ลูก
อยู่ไหน
ไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่ ตอนนี้ลูกของเราเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วจ้ะพี่
ชื่อว่า
ชื่อว่าสนธยาจ้ะ
สุริยา
พี่
ไอ้เพชรนิน กูคิดว่าเงาที่กูเห็น มันก็คือมึงนี่เอง วันเวลาผ่านไปหลายปี ที่มึงกลับมาที่นี่ มึงจะกลับมารับผิดกับกูเหรอ
เพชรนิน
พูดอะไร กูเพชรนินน่ะเหรอ จะกลับมารับผิด สีหนา
ทำไม
เข้าใจอะไรผิดแล้วกระมัง
จะเข้าใจผิดอะไรก็เพราะมึงเป็นคนเลวไงล่ะ
กูกลับมาเว้ย ใช่ แต่กูกลับมาหาเมียรักของกู
เมียรักของมึง อีนาตยากูได้ไล่แห่ไปแล้ว เชิญไปหาที่อื่น
สวรรค์ช่างสร้าง ให้เราเกิดมาใช้เมียร่วมกัน นาตยาเนี่ยใช่ แต่กูมาได้ทีหลัง
ภรรยา
นี่ มณีนุช ไม่ยอดยาหยีด้วย เมียแรก และที่กูรักอยู่เมียเดียวเว้ย
มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เป็นไง
มึงกำลังสบประมาทเมียของกู มณีนุช
ทำไม
มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม จะบอกสิ
จะบอกอะไรให้เอาบุญนะ
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าโกหกอยู่
เลิกโง่ได้แล้ว สิ่งที่เพชรนินพูดมาทุกคำ มันเป็นความจริง และฉันจะบอกอะไรให้อีกอย่างหนึ่งนะ ที่ผ่านมาสำหรับฉันกับเธอ ถือว่าให้หมามันกินกันแล้วกัน โง่ได้ตั้งหลายปี
เขาว่าคมมีดที่คิดร้ายยังไม่ เท่าปลายคมลิ้น
อีกก้า
ฟังคำเขาบอกพระเอกดอกดินทำให้ เราสิ้นศักดิ์ศรี งั้นมึงคงจะต้องตาย ถวายชีวิต วันนี้กูปิด บัญชี
นี่ครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วครับ
มันจะตายตั้งนานแล้ว
เจ้าเพชรนินกับกรุงศรีอำนาจครับ เป็นความจริง
พังเอง เมื่อก่อนมันจาก มีคู่มึงช่างไม่รู้ไม่คำเพราะมึงมันตำหัวต่อ เอาเมียของเขามาเคลียร์คอ เพราะมึงมันก่อ ราคี
ไอ้เรื่องกิเลส ปัญหา เมื่อดินฟ้ากำหนด นี่มึงมาลงเนื้อสด มึงจึงต้องหมดศักดิ์ศรี กูขออุทิศมาทางตาจะได้สว่างสักที
เอาสว่างก็ตายกันสิวะ
และแล้วการต่อสู้เกิดขึ้นครับ เอาละครับ